ตอนนี้สถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้ามันคุกคามมากน้อยขนาดไหน
ถ้าสมมุติว่าระดับเด็กเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะว่าตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองจะตามไม่ทันว่าบุหรี่ไฟฟ้าหน้าตาเป็นแบบไหน สมัยก่อนก็จะดูแล้วรู้ว่าเออเป็นซองเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้แพคเกจจิ้งทุกอย่างมันน่าเย้ายวนมากเลยค่ะสำหรับเด็กๆ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะอยากให้เห็นว่าตัวนี้ เป็นตัวที่ฮิตที่สุดในตลาดตอนนี้ และ
ซึ่งพ่อแม่ต้องสังเกต
พ่อแม่พ่อแม่เข้าบ้านเนี่ยไม่รู้เลยว่าลูกซื้ออะไรเข้าไปในบ้าน นึกกลิ่นมันออกมาเป็นรสผลไม้ พ่อแม่ก็ไม่รู้เมื่อก่อนบุหรี่มันก็จะเป็นกลิ่นบุหรี่ แต่ตอนนี้เป็นรสบุหรี่รสสตรอเบอรี่รสโค้กรสนมรสซูกัสรสอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะทั้งหมดหมื่นรสนะคะที่จับมาได้ เพราะฉะนั้นครูผู้ปกครองต้องรู้เท่าทันบางทีลูกเข้าไปในห้องได้กลิ่นหอมๆเอ้ยลูกกินขนมเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงมันไม่ใช่มันน่าห่วงมากๆเลยค่ะ
ต้องสังเกตเนาะต้อง
ต้องสังเกตแล้วดูสิคะอีกอันนี้ อันนี้แพ็กเกจจิ้งเนี่ยเป็นนม เป็นนม แล้วก็แค่ตรงนี้เองสูบสูบที่หลอดเนี่ย พ่อแม่ก็คิดว่าอ๋อลูกซื้อนมมาดื่มเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงไม่ใช่ แล้วมันก็จะมีอีกหลายอย่างเนี่ยไม่มีทางทราบเลย
มาแบบเขามาเล่นมาอะไรกันอ่ะกลิ่น
ใช่ค่ะรณรงค์ตอนนี้วันนี้ที่มาอบรมสัมมนาครู เพราะว่าอยากให้ครูกับผู้ปกครองเนี่ยได้เห็นว่าของจริงมันหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะเคยให้ไปสังเกตใกล้โรงเรียนแล้วว่าเจอไหมบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับเด็ก ครูบอกว่าไม่เจอ วันนี้ก็เลยบอกว่า หลังจากที่เราไปสำรวจแล้วเฮ้ยมันมีอยู่ ก็เลยบอกว่าวันนี้เราเชิญครูมาดูเลยดีกว่าว่า หน้าตาเป็นแบบนี้ ครูก็จะได้รู้เท่าทัน
เห็นบอกว่ามีตัวเล็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ตัวเล็กๆก็มีค่ะ ตัวเล็กๆก็จะ
อาจจะแบบแอบเอาเข้า
โชว์ให้ดูวันนี้นะคะ ไม่ได้ให้เอาไปซื้อตาม แต่ว่าอยากจะให้ผู้ปกครองเห็นแล้วรู้เท่าทันเด็ก ลูกหลานของเราว่าเฮ้ยสินค้าที่ลูกซื้อเข้ามาแบบนี้มันหน้าเหมือนที่เราเห็นนะ มันคือบุหรี่ไฟฟ้านะ หรือต้องขอเช็คเด็กเลยค่ะ มันอันตรายมากวันนี้คือเราห่วงเด็กมากกว่าในเยาวชน เพราะว่าถ้ามอมเมาเยาวชนแล้วเยาวชนติด มันก็จะติดจนเป็นผู้ใหญ่ วันนี้เด็กที่ตรวจสอบแล้วรู้ว่าติดบุหรี่ไฟฟ้า หกเจ็ด ขวบแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มที่ หกเจ็ด ขวบนั้นท่านนายกบอกว่าอยากจะให้ทำงานแบบบูรณาการ เราก็ต้องทำงานร่วมกันทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นสคบตำรวจ ศุลกากรในการที่จะเอานำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องจับกุมกันอย่างจริงจัง
เมื่อสักครู่รองสารนนท์บอกว่ากทมอาจจะมีการเตรียมพิจารณาเรื่องออกประกาศคล้ายๆประกาศเรื่องกัญชาใกล้สถานศึกษาหรือประกาศในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยดูดูแนวทาง
อืม ก็ ค่ะเดี๋ยวจะ รองสำนวนบอกว่าเดี๋ยวต้องกลับไปประชุมสำหรับผู้บริหารก่อนว่าเราจะวางแผนในเรื่องนี้อย่างไร จะทำเหมือนกับใบกระท่อมใบกัญชาซึ่งเราทำอยู่แล้วค่ะ